ครับสวัสดีครับช่อง LSM99SPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั่วโลกนะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกครับ รอบคัดเลือกนัดสองนะครับ มัลโม่สวีเดนครับ เจอ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับ เวลาการแข่งขันเที่ยงคืนนะครับ สนามเอเรดาสตาดิโอนะครับ เรทไทยมัลโม่ต่อลูกควบครับ แมตช์ที่แล้วนะครับ เป็นมัลโม่นะฮะ เปิดบ้านชนะมาได้ถึง สี่ศูนย์ เลยนะครับ สภาพทีมทั่วไปนะครับ เจ้าบ้านมัลโม่นะครับ แชมป์ออสเวนคานสวีเดนนะฮะ และก็จากฝูงซีซั่นใหม่ครับ เฉือนลิก้านะครับ แชมป์เวสลิก้าลัตเวียมาได้นะครับ รอบคัดเลือกนัดแรกนะครับ แบบหวุดหวิดนะฮะ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ด้าน เอช เค เฮลซิงกิ ทีมจากฟินแลนด์นะครับ แชมป์เวสเคาลิก้าฟินแลนด์นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ และก็จ่าฝูงถล่มบูคาโนสปอร์ตโกก้านะครับ แชมป์เฟิร์สลีกครับ มอนเตเนโกรไปรอบคัดเลือกนะครับ เจ็ดหนึ่ง เลยนะฮะ ฟอร์มค่อนข้างโหดเลยนะฮะ คาดว่านะครับ เกมวันนี้ครับ มัลโม่ฟอร์มช่วงหลังกำลังดีขึ้นนะครับ ซิลชัยนะ สามสี่ เกมหลังนะฮะ และก็ไร้พ่ายครับตลอด สามสี่ เกมหลังที่ผ่านมานะครับรวมทั้งเกมเย่าแชมเปี้ยนลีกทำได้ดีนะฮะ ส่วน เอช เจ เค เฮลซิงกิฟอร์มช่วงหลังยอดเยี่ยมนะครับ เมื่อสามารถโกยชัยได้ถึง สิบเอ็ด เกมติดต่อกันแล้วนะฮะ ก่อนพ่ายอยู่ผลเสมอรวดนะครับ ในเกมล่าสุดส่วนเกมเยือนทำได้ดีนะฮะ ทำให้แมตช์นี้ครับ มัลโม่กำลังแรงครับ คิดว่ามีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะ เอช เจ เค ได้นะครับ แมตช์ที่แล้วก็ชนะมานะครับ ราคาเปิดมาที่มัลโม่ต่อหนึ่งลูกบวกสิบ วันนี้ไหลเป็นลูกคู่ครับ สถิติครับพบมันมาก็มัลโม่ดูดีกว่านะครับ วันนี้เจอกันก็คิดว่าเฮลซิงกิไม่ได้เป็นรองมากนะ แมตช์ที่แล้วก็ทำได้ดีพอสมควรเลยนะ ชนะมาแล้วอย่างสวยนะครับ ก็ดูแล้วมัลโม่ต่อแพ้นะครับ คู่นี้ให้ลอง เอช เจ เค เฮลซิงกินะ คิดว่าชนะได้แค่ลูกเดียวนะครับ นะ ถ้าต่อลูกควบนะครับ ก็ลองไปเลยครับ กินมุมหนึ่งนะครับ อยู่ เอช เจ เค เฮลซิงกิ คู่นี้ฮะ คู่ที่สองครับ ก็ยังอยู่ที่ ยู ซี แอล นะครับ ไครัสอามาตี้ครับ ทีมจากคาซัคสถานนะครับ เจอเซเวนา เซเวนด้าครับ ทีมจากเซอร์เบียนะครับ เวลาการแข่งขันนะครับ สามทุ่มนะฮะ สนามออสตาติกสตาดิโอนะครับ เรทไทยครับ เป็นเซเวนาเจอเซเวนด้าต่อปปนะครับ เรทไทยนะครับ เป็นเซเวนานะครับ ต่อปปมาเยือนนะครับ สภาพทีมทั่วไปนะครับ ไครัสอามาตี้ครับ ทีมจากคาซัคสถานนะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกคาซัคสถานนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ และทีมอันดับสามบนตารางคะแนนซีซั่นใหม่นะครับ ฝ่าด่านมัคคาบี้ไฮฟามาได้แบบเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ ทีมดังจากอิสราเอลครับ รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะครับ ด้านเซเวน่าครับ ของเซอร์เบียนะฮะ แชมป์ซูเปอร์ลีกาเซอร์เบียนะครับ ตกรอบแต่รอบคัดเลือกรอบสามเท่านั้นนะครับ แชมเปี้ยนลีกซีซั่นที่ผ่านมานะครับ โดยพ่ายแพ้ต่อโอเวเนียนิโคเซียมานะครับ แมตช์นี้นะครับ คาดว่าไครัสนะครับ ผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีนะครับ เก็บชัยสองเกมติดกำชัยได้สามเกมต่อสี่เกมที่หลังที่ผ่านมานะครับ แม้แพ้เกมแรกต่อสองนัดหลังที่ผ่านมาก็จริงนะ แต่เกมย่อยแชมเปี้ยนลีกทำได้ดีนะฮะ ด้านเซเวน่านะครับ เซเวนด้านะครับ ฟอร์มช่วงหลังยอดเยี่ยมสม่ำเสมอนะครับ หลังชิวชัยสามเกมซ้อนนะครับ ก่อนเสมอสองนัดติดนะครับ และเกมเยือนแชมเปี้ยนลีกทำได้ดีนะฮะ แมตช์นี้ดูแล้วนะครับ เซเวน่าครับ น่าจะบุกมาชนะได้เหมือนกันนะ ราคาก็ ออกทางสเวน่าต่อหน่อยนะครับ ราคาเปิดมานะครับก็เป็นสเวน่านะครับ ต่อปอปอราคาตอนนี้ก็อยู่ที่สเวน่าปอปอไปส่วนใหญ่ก็ถ้าราคาประมาณนี้ลองได้อยู่นะ ทีมจากเซอร์เบียเหรอคู่นี้ให้ลองดูราคาเสมอสเวน่านะครับ ถ้ามีราคาเสมอจัดราคาเสมอได้น้อยนะอาจจะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับจัดสเวน่าเลยครับคิดว่าชนะได้ครับ เต็มที่ก็เสมอนะครับ คู่นี้อยู่สเวน่าฮะทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกครับให้อยู่รอนะครับ เอช เจ เค เฮลซิงกิครับเจอมัลโม่นะฮะคิดว่าสู้ได้ครับส่วนคู่ที่สองนะครับให้อยู่เซเวน่านะครับราคาเสมอนะคิดว่าสู้ได้นะครับมีการชนะด้วยนะครับเต็มที่เสมอนะฮะจัดเลยครับเซเวน่านะครับแนะนำไว้ดีๆครับ แอท แอล เอส เอ็ม โก บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับดูบอลให้สนุกนะครับติดไปนัวไม่หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ